สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจนำเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีตุลพยากรณ์ช่วง
22 กรกฎาคม ถึง
20 สิงหาคม 66 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรักตัวเลขนำโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงสำหรับลัคนาและราศีตุลก็คือเรื่องของจิตใจนะครับ จิตใจของชาวตราช่างนั้น ขยันขันแข็งนะครับในการสร้างชื่อเสียงให้ปรากฏแก่คุณนะครับ คุณมีใจที่ สร้างมนุษยสัมพันธ์นะครับ ชอบสร้างมิตรชอบหาเพื่อนนะครับ และแถบเนี้ยคุณก็ มีโปรไฟล์นะครับทางจิตใจนะครับที่เป็นมิตรกับทุกคนอีกด้วย ในมุมต่อไปนะครับ มาดูในเรื่องของตัวตนนะครับ ชาวลัคนาและราศีตุลนะครับ คุณควบคุมอารมณ์ได้ดีมากๆนะครับหากคนอื่นเนี่ย มากวนตีนมายั่วโมโหคุณแล้วก็พวกเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่า คุณ รู้ว่าจังหวะไหนนะครับ ไม่ควรจะจู้จี้จุกจิกจนเกินไป ไม่ควรจะคิดเยอะจนเกินไปนะครับ คุณจึงแกล้งละเลยไปซะงั้นนะครับ คุณจู้จี้จุกจิกหรือละเอียดในเรื่องของบางจังหวะจะโคนที่มันจำเป็นเท่านั้นเองนะครับ คุณรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาในการดำรงชีวิตในการประสานงานกับคนอื่นได้ดีอีกด้วย ข้อดีนะครับจุดเด่นของชาวตุลในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวตุลนั้นตาช่างชอบในเทคโนโลยี โดยเฉพาะในประเด็นเฉพาะกิจนะครับสำหรับเรื่องของลูกค้า คนในกลุ่มระดับกลางและระดับรากหญ้าเนี่ย ที่คุณยังเข้าไม่ถึงนะครับ หรือเข้าถึงได้น้อยในโลกโซเชียลในโลกของการค้าขายเนี่ย ในโลกออนไลน์เนี่ยชาวตุลเนี่ย มักจะใช้เทคนิคอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อ จะได้สามารถเข้าถึงให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้พวกเขาเห็นประโยชน์ของสินค้าของชาวตาช่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อจะเข้าถึงและดึงมาเป็นลูกค้าของคุณให้จงได้ในอนาคตนั่นเอง มีจุดดีก็ต้องมีจุดเสียนะครับ ข้อเสียของชาวตุลชาวตาช่างมักจะ สมบูรณ์เกินไปในช่วงเวลานี้ เลยขาดความสง่าผ่าเผย คุณอาจจะขยับตัวน้อยไปหน่อยนะครับ ตามใจปากมากเกินพอดีนะครับทำให้ความคล่องตัวในการติดต่อประสานงานอาจจะลดน้อยถอยลงไปด้วย ในมุมการงานนะครับ การงานสำหรับชาวตุลนั้น ชาวตาช่างเนี่ยมักจะวิเคราะห์สถานการณ์ คาดการณ์อนาคตได้ดีนะครับ ดูแนวโน้มที่แย่ๆของคู่แข่งนะครับ ของคุณเนี่ยมาเป็นบทเรียน หรือเอา สิ่งที่คุณเคยล้มเหลวเนี่ยในอดีตเนี่ยมาเป็นบทเรียนต่อยอดในการวิเคราะห์ เพื่อ การงานที่ดีขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ หากมันเนี่ยตกต่ำลงเนี่ยคุณก็สามารถที่จะประคองนะครับต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ยังส่งผลดีนะครับประคองไปได้อีกนานพอสมควรอีกด้วย และชาวตุลนั้นฉลาดพอนะครับคุณจึงคิดจะวางหมาก จะให้งานเนี่ยก้าวกระโดด 2-3 เท่าตัว ต่อให้จงได้นั่นเองนะครับคุณมีศักยภาพที่ดีพอ ในเรื่องของการวิเคราะห์และการใช้เครื่องมือสื่อสารทางการตลาดต่างๆทางออนไลน์ เป็นอาวุธหลัก ซึ่งคุณมีลุ้นทำมันได้สำเร็จตามเป้าหมาย ในโครงการระยะยาวนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับ หากแผนอันนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จรรโลงสังคมนะครับและเป็นผลดีต่อสังคมองค์รวมเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะทำสำเร็จได้ตามเป้ามากทีเดียวนะครับ ซึ่งงานแนวพวกข้าราชการ งานราชการงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆนะครับไม่ค่อยดีนักมักจะถูกกีดกันตีตกนะครับ ความเห็นไม่ลงรอยกันนะครับคุณเข้าหาไม่ถูกคนเคลียร์ผลประโยชน์ไม่ลงตัวนั่นเองนะครับซึ่งนะครับหากคุณสะเพร่าไม่รอบคอบพอเนี่ย และเกิดอาการตกหล่นนะครับ งานที่เหมาะกับคุณเนี่ยจะเป็นพวกงานที่ไม่ต้องใช้ความละเอียดมากเท่าไหร่นะครับคุณอาจจะเหมาะกับงานพวกปฏิรูปนะครับแนวทางปฏิรูป เอาของเก่ามาทำให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวตุลเช่นกัน ในมุมการเงินนะครับการเงินสำหรับชาวตุลนั้นนะครับ ชาวตุลนะครับมักจะหาเงินจากเงินเกษียณ หาเงินจากแวดวงทางการแพทย์ ทางสาธารณสุขยารักษาโรคนะครับแต่ทว่าถ้าคุณไม่รู้จักการอารมณ์รวยนะครับหรือสุดโต่งจนเกินไปเนี่ยการเงินจะไม่ค่อยจะดีนักคุณมักจะใช้เงินไปมากสำหรับการดูแลคนรอบข้าง ใช้เงินไปถือว่าไปเยอะเชียวนะครับในเรื่องของการประคองสถานการณ์ด้านการเงินทุกอย่างเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปได้ในทิศทางบวกมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งคุณก็ทำมันได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ นั้นแนวโน้มทางการเงินเนี่ยมีแนวโน้มที่จะถูกกระตุ้นนะครับ และเริ่มขาขึ้น อีกรอบหนึ่งบ้างแล้วนั่นเองแม้ว่าการเงินตอนนี้ของคุณเนี่ยมักจะออกแนววูบวาบนะครับบางช่วงดี บางช่วงไม่ดีนะครับเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้ในเรื่องของการเงิน แต่ทว่านะครับความสดใสของทางการเงินเนี่ย มีแนวโน้มที่จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับดีต่อนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจะมีคนมาช่วยทำมาหากินมากยิ่งขึ้นนะครับหรือคุณหมดห่วง หมดภาระทางความคิดทำให้ความคิดของคุณมันโล่งมากขึ้นนะครับสมองมันดีขึ้นคุณจึงหาเงินได้คล่องตัวง่ายดายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ฉะนั้น คุณจึงควรไซโคจิตของคุณเนี่ย ให้คุณมีความคิดแง่บวกแง่บวกแง่บวก เพิ่มพลังงานบวกในจิตใจไปเรื่อยๆนะครับจงเชื่อมั่น ในความดีของตัวเองจงเชื่อมั่นในความคิดดีๆของตัวเองนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาหาสู่ตัวชาวราศีตุลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จงเชื่อเถอะว่าคุณได้ผ่านจุดต่ำสุด มาแล้วนะครับและกำลังที่จะถึงคราวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีงามมากยิ่งขึ้นสักที ในมุมความรักนะครับความรักของชาวตุลนั้น มีข่าวดีในแง่ที่ว่าหากคนรักของคุณเจ็บป่วยอยู่ทั้งทางใจทางจิตหรือทางกายก็ตามนะครับคู่ของคุณเนี่ยจะสุขภาพดีขึ้นมากนะครับเรื่องแย่ๆปัญหาเรื่องต่างๆกำลังจะได้รับการแก้ไขนั่นเอง แม้จะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นักนะครับแต่ก็ดีขึ้นมากนะคุณจะรู้สึกไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าแฟนที่คุณรักเนี่ย แข็งแรงขึ้นเยอะมากนะครับการประคองความรักเนี่ยน่าจะเบาบางลงตามไปด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นคุณจึงประคองสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น คุณผ่าน ความเครียดกับความรักมานานมากนะถึงเวลาที่ความคิดจะคลายตัวผ่อนคลายและมีตัวช่วยมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ คุณจะคล่องตัวในการทำมาหากินมากขึ้นสักทีนั่นเองไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามนะครับทุกอย่างเรื่องของความรักเนี่ยกำลังดีวันดีคืนเมฆหมอกแห่งความเศร้าหมองในชีวิตรักเนี่ย จางหายไปแล้วนะครับแสงอรุณแห่งความสวยงามแห่งความรักเนี่ยก็กำลังเข้ามาแทนที่พวกคุณนะครับถือว่าหัวใจของพวกคุณมาถูกทางแล้วนะครับ ด้านความรักและความมั่นคงที่มีต่อกันอย่างไม่เสื่อมคลายอีกด้วย ในมุมตัวเลขนำโชคนะครับดาวเด่นสำหรับลัคนาและราศีตุลในช่วงเวลานี้ก็คือเลข 0 เลข 1 และเลข 7 นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ลัคนาและราศีตุลดูดวงช่วง 22 กรกฎาคมถึง 20 สิงหาคม 66 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ